อ่ะสวัสดีครับ ผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์ ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีธุรสิทธิ์นะครับ ก็ที่ไม่ได้ลงมาก็เพราะว่าโทรศัพท์มีปัญหา อันนี้จะลงก็ไม่ลงไม่ได้ ก็เลยต้องถ่ายคลิปลงแทนนะครับ แล้วก็มีภาพนิ่งเพิ่มเติม เพราะว่าผมพิมพ์ตัวหนังสือไม่เก่งนะนะครับ สะกดไม่ค่อยถูก นะครับ ความรู้น้อยครับผม ออกตัวก่อนเลยนะครับอ่ะ ก็อย่างที่เห็นกันนะครับนี่ แล้วก็ ลูกค้าที่ไม่เชื่อนะครับว่าตะกรุดอาจารย์นองดีจริงนะฮะหรือว่าว่าไม่ทันท่านหรืออะไรสักอย่างแล้วแต่ในคิดในแง่ลบอ่ะนะครับ คิดในแง่ลบก็ขออย่าให้ทำอย่างนั้นนะครับผม ใน YouTube ผมเจอประจำเลย คือพวกลบเอ่อลบไอ้นั่นไงความเชื่อถือแล้วก็เครดิตของคนขายไง นะฮะเจอประจำเลย ขอนี่ นี่นะ มาดูกันนะอืม แล้วก็จะย้ำเลยครับว่ารอบนี้นะครับ นะฮะผมจิรโรจน์นะครับหลิมพิพัฒน์ก็คือ วันที่ยี่สิบแปดพยนี้ สองดอกนี้รอบนี้นะครับตะกรุดอาจารย์นองนะฮะขนาดจุดสองสอง เนี่ยดูรอยเชื่อมก่อน นะครับดูรอยเชื่อม เนี่ย เปิดแสงเนี่ย เห็นไหมครับ รอยเชื่อมกลัวไม่ชัดนะฮะซูมเข้าไป ผมชัดเจนอยู่แล้วนี่ นะครับเพราะว่า ได้เจอแล้วก็แคปภาพมาให้ดูแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ด้วยว่าเออภาพตัวอย่างนะครับ <coughs> ที่เซียนพระใหญ่ๆเขา เออนำลงกันถ้าจะเอาเงาแบบดอกนั้นก็ผมทำให้ได้นะ เนี่ยจากเก่าๆอย่างเงี้ยนะ นะครับจากเก่าๆเนี้ย หมองๆอย่างเงี้ย เห็นไหมฮะ กล้องไม่ค่อยจับ นะ หมองๆอย่างเงี้ยนะเนี่ย เชื่อมห่วงนะครับเนี่ย หมองๆอย่างเงี้ยเราทำให้ใสปิ้งเหมือนดอกนั้นได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็มีตรงนี้เหมือนกันเลยนะครับปอกลูกปืนเขา อันนี้เป็นดอกจุดสองสองนะครับ จุดสองสอง สองดอกนี้นะฮะผมให้ในราคานะครับ สิบเจ็ด นะครับดอกละสิบเจ็ดพอ นะครับหลังจากนี้ เพราะว่าทุกวันนี้หายากแล้ว หายากแล้วนะครับบอกตรงๆเลยคนอย่างผมไม่อ้อมค้อม นะครับรับได้ก็เอารับไม่ได้ก็ผ่านไปนะครับ แต่เราให้เกียรติลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับผม คือ อาจคือพูดง่ายๆเอาตรงๆเลยก็คือลดให้ได้ครั้งสุดท้ายแล้วรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็คือจริงๆสองดอกเนี่ยเราก็ได้มาเพิ่มราคามาแล้วเพราะว่าเจ้าของเขาแพงขึ้นนะ นะครับแต่ละที่เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะให้กันด้วยแหละพูดตรงๆนะ เจ้าของเขาไม่อยากให้ด้วย นะครับกว่าเราจะได้ก็คิดดู เนี่ยดูเห็นป่ะ เห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยท่านจำตรงนี้ไว้ในรอยเชื่อมห่วงอย่างนี้นะเนี่ย สีอย่างนี้เห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ อยากให้เห็นชัดๆผมอะนะครับ ได้ไม่ต้องมาคาใจกันอยู่ แล้วพวกที่คอมเมนต์อะไรใน YouTube หรืออะไรก็เถอะ ไม่ชอบ คือมันว่างนักหรือยังไงไม่รู้นะ เออ หรือว่าเห็นคนอื่นเขาขายดีกว่า หรือว่าอะไรยังไง เราก็ไม่รู้ ไม่อยากคิดเป็นในแง่นั้นนะครับ ถ้าทำดีหรือให้ความเชื่อถือ เออ ลูกค้าเขาก็เชื่อถือคุณ ถ้าคุณขายของด้วยนะ ใช่ไหมฮะ เขาก็ให้ความเชื่อถือ ลูกค้าเขาก็อุดหนุนอยู่ตลอดนะครับ ถ้าคุณไม่โกงเขานะ ก็อ่ะมาดูกันเลยนะ <coughs> นี่หนึ่งองค์ที่อยากแนะนำ แต่แถวบนหย่อมนู้น นี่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 มาถึงนี่ องค์นั้นชุดนั้นผมไม่ได้ออกนะ ให้ดูก่อน เนี่ย นะครับ ชุดนั้นไม่ได้ออกเนี่ย นี่ เนี่ยมองตรงนี้ยังเห็นเส้นคอนางพญาเลย มองด้วยตาเปล่านะเนี่ย เห็นเลย นี่ เก้าเจ็ด แจ่มแจ่มนะครับ แต่ถ้าชอบจริงก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้าถามว่าเออราคาสูงไหมมันต้องสูงแน่นอนนะครับ อันนี้หลวงพ่อนั่นนะอะไรนะดังด้วยนะครับเนี่ย อธิการว่าอธิการรอดหรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างเนี่ย ท่านแคปภาพไปเลยเนี่ย แล้วไปหาดูใน Google ได้เลยนะ เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ นะครับ ให้แคปภาพไว้เลยเนี่ย หนึ่ง สอง สาม อ่ะ อีกทีนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ นี่ ไปหาดูได้เลย หลวงพ่ออะไรท่านจะรู้นะครับ เป็นพระบ้าน ผมเคยออกมาโชว์กี่ครั้งเองนับครั้งได้เลยครับเนี่ย พระองค์ที่ผมเก็บนะ องค์นี้ก็เพิ่งได้ คิดจะออกอยู่แต่ก็เสียดายนะครับ เพราะดูแล้วดู ท่านดู รอยยุบหลายจุดครับผม เห็นไหมครับ หลายจุด หลายครั้งนี้ของท่านเนี่ย หลายจุดครับ เข้าไปศึกษาจากเซียนใหญ่นะครับ ก็โอ้โหเป๊ะเลย มันเป็นลายมุ้งเลยเพราะว่าบล็อกพิมพ์ของท่านนะทำจากข้างนะสมัยก่อนนะครับ เราก็จำมา ถ้าคลิปนี้ยาวหน่อยก็อย่าว่ากัน เออ แล้วก็ลูกค้าที่ผมแจ้งไปนะครับ แล้วก็ลูกค้าเออเชื่อมั่นในตัวเรานะฮะ ไม่ส่งเลขบัญชีให้เพื่อโอนเงินกับค่าสินค้าก็ต้องขอบคุณมาก คุณลูกค้าไปเปิดดูเอานะ ผมมอบให้พิเศษไปอีกหนึ่ง เพื่อตอบแทนน้ำใจในคุณเชื่อผม ผมเชื่อคุณ ผมให้อีกดอกหนึ่งนะครับ ตกดอกเท่าไหร่เองนะ <laughs> คนอย่างผมง่ายๆนะครับจิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์ อ่ะ มาดูกัน เห็นไหมครับ องค์นี้ อันนี้เอาความชอบความเชื่อนะศรัทธา เพราะผมก็บอกตามที่รู้อะถึงพระจะหลักแสนหลักล้านหลักหมื่นอะไรผมก็ขายตามภาษาผมนะครับ พอบอกแล้วเราได้ตามบ้านตรงนี้ฝังตะกรุดทองคำ เห็นแบบชัดๆ เห็นแบบชัดเจนครับนี่ ซูมเข้าไปก่อนนะ นี่อาจจะทุลักทุเลหน่อยนะฮะเพราะว่าพระเต็มโต๊ะเนี่ย นะครับเนี่ยดูเลยล้นทะลักมานี่เลย นะฮะเนี่ยข้างบนข้างล่างอีกเนี่ย ต้องขอโทษนะ นะครับผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษ นี่องค์นี้ก็เข้านะโดนกันนั้นเนี่ยเนี่ย พอท่านคล้ายท่านดู นะครับหนังสือเต็ม หรือชิดอะไรเนี่ยที่เขาเรียกกันนะ เพราะผมบอกแล้วผมไม่เป็นผมก็ศึกษาเอานะครับ อย่างหนึ่งคือเราไม่โกงนะ เราบอกเท่าที่เรารู้ นะครับนี่ อย่างองค์นี้เห็นไหมไง ชัดเจนนะครับนี่ ตะกรุดทองนะครับนี่ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวจะเอาอะไรส่องให้ดูเห็นชัดๆผมอยากให้ลูกค้าเห็นชัดๆครับคนอย่างผมบอกตรงเลย เราไม่ปิดบังคือชอบก็เอาไม่ชอบก็ผ่านไป นะครับนี่ นี่เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหมต้องสะท้อนแสงหน่อยนะครับแสงมันหักเห มุมแสงเนี่ย นี่มองเห็นไหมครับชัดเจนนะแล้วก็ตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้เนี่ยนี่เห็นไหม นี่นี่นี่ ผมอยากให้เห็นชัดๆนะครับช้าหน่อย อาจจะนานหน่อยรอบนี้นะเพราะผมก็ไม่ค่อยถนัดด้วยเราไม่ได้เป็นมืออาชีพนะครับ ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรให้พร้อมมันไม่มีด้วยล่ะ นะครับ ก็คือเพราะเราก็ถือว่าเราขายถูกแล้วส่วนตะกรุดอาจารย์นองอ่ะเราให้ในราคาแบ่งปันนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งพอผมลดให้ถูกๆไม่ค่อยมีคนเอาเออแปลกดีนะ ชอบราคาแพงๆเต็มๆกันผมก็ชอบครับแบบนั้นผมก็ชอบ <laughs> นะครับผมก็ชอบกัน ก็ต้องขอบคุณมากนะครับ แต่รอบเนี้ยให้แค่สองดอกสุดท้ายแล้วนะครับย้ำเลยสองดอกสุดท้าย เดี๋ยวให้มองให้เห็นชัดนี่ก่อน อย่าหาว่าเราไอ้นั่นเราไม่มีจริงเนี่ยเห็นไหมครับนี่ เห็นไหม เห็นผงเอ่อ ตะไบที่จากทองคำนะครับ นี่ข้างบนนะมาดูข้างบนนะ คือองค์เนี้ยหลวงพ่อแพรเนี่ยเห็นชัดที่สุดเลยเห็นตะกรุดเลยอีกสององค์ผมไม่เห็นนะแต่พระเก่าเช่นกันนะครับ อีกสององค์ผมไม่เห็นองค์นี้ก็เพิ่งได้มากัน นะเนี่ย เป็นเนื้อแบบแก่น้ำมันนะครับ ดูจากเนื้อแล้วผมว่าแก่น้ำมันนะ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ แต่น้ำมันตั้งอิ้วอ่ะเดี๋ยวแสงสะท้อนอยู่ไหนอะพระ ตรงนี้ นี่ โอ้แสงสะท้อนเฮีย เนี่ยเห็นป่ะพอมองเห็นไหมครับเนี่ย นะ อืม ดู อยากให้เห็นชัดๆได้ไม่ต้องมาคาใจนะครับนี่ นี่ผมเอากล้องออกดีกว่านะเห็นชัดกว่านี่ซูมเข้าไปหน่อยอ่ะเป็นไงครับ อืม ผิวอย่างนี้เหมือนกับของหลวงปู่โต๊ะเลยแต่ผมไม่รู้ไงว่าของที่ไหนนะครับไม่รู้จริงๆ เพราะว่าเนื้ออย่างเงี้ยแล้วคราบขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนของหลวงปู่โต๊ะเลย นะครับ อืม อ่ะมาเข้านี่ต่อ นะฮะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ ที่ศึกษาดูจะมีแบบสอง พิมพ์สองบล็อกนะที่เขาเรียกกันนะ คือบล็อกกดมือนะครับกับกดเครื่องใช้เครื่องปั๊ม อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปั๊มนะครับ ที่ผมดูจำไม่ได้นะเขาจะมีตัวขีดอะไรนี่แหละ นะฮะเขาจะมีตัวขีดเนี่ยอันนี้แพรสามพัน นะครับ ใส่ไกเซอร์อะไรเนี่ยที่เขาเรียกกันนะ แต่เราไอ้นั่นเลย นี่ นะครับเนี่ยดู แพรสามพันนะครับ นี่ให้เห็นชัดๆเนี่ย เห็นไหมฮะ มีขอบจะปิ้นขึ้นมาเลยดู เห็นไหมครับขอบจะปิ้นขึ้นมาเลย เนี่ยตะกรุดดู นะฮะ ชอบก็ทักได้นะครับ อย่างองค์นี้ก็พันต้นๆผมบอกเลยเลย นะครับพันต้นๆ หรือพันกลางๆแล้วแต่เราคุยเจรจากัน เพราะเราเป็นอาชีพนะครับ ได้มาผมก็นำเงินไปหาสินค้ามาต่อ เพื่อให้กับลูกค้าในกลุ่มในเพจผมนะครับ ทำให้ดีที่สุด อืมอันนี้เอออันนี้นี่ นี่ เรียกแก้วหนุมานนะครับ หรืออีกภาษาหนึ่งอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ อะไรนะ พลอยอะไรอะไรของพม่าอะไรนี่แหละ ที่ผมยังดูอยู่เลยลืมไปแล้วครับเป็นคนขี้ลืมความจำไม่ดี นะครับถึงจำไม่ค่อยได้เลยบางทีลูกค้า ค้างผมก็ไม่ทวงเพราะว่าผมลืมพูดตรงๆเลย อยู่ที่จิตใจแหละครับว่าเออ ให้ไหมไม่ให้ก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับผมพูดตรงๆอย่ากโกรธกัน แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ให้ใครติดแล้วครับเพราะว่าเข็ดหลาบเลย เจอก่อนหน้านี้ถ้าลูกค้าเก่าก็จะทราบกันนะนะ ที่ยอมมาเอาออกมาขายถูกๆบางชิ้นบางอย่าง นะครับ ขายถูกๆเพื่อนำเงินจ่ายค่าสินค้าเขา เราคำพูดนะครับอ่ะ ก็คือชุดตรงเนี้ยเอาง่ายๆเลยนะชุดตรงนี้นะ ออกในราคาแบบเบาๆนะครับ เหมือนจะผ่าให้เลยคือ ถือว่าลดให้รอบสุดท้ายนะครับหลังจากนี้ไม่ลดแล้วนะฮะ คือเราได้มายังไงก็คือเราขายตามที่เราคิดนะครับ ก็คุยกันไปอาจจะว่าไม่ลดเลยมันก็ไม่ได้อาจจะมีบ้างลดให้ได้สักร้อยสองร้อยนะครับ แต่ถ้าลดแบบเออผ่าครึ่งอะไรแบบเนี้ยแบบโปรอย่างเงี้ยนะ ผ่าครึ่งอย่างเงี้ยไม่มีแล้วมั่นใจเลย นะครับ นี่อันนี้ก็ เอ่อ งากำจัดงากระจายรับประกันนะครับนี่ กล้าพูดได้เลย หมายถึงการรับประกันฮะกฎที่เราเอาได้มานั้นเรามีความเชื่อมั่นเลยนะครับ เราได้มีความเชื่อมั่นเราถึงกล้าพูดนะฮะคนอย่างผม <coughs> ส่วนนี้อันที่ผมให้เองเนี่ยอยากรู้ด้วยว่าใครอยากจะได้ไปใครชอบ น่าจะเป็นเนื้อทองผสม นะครับเป็นเต่าพญาเต่า ผมว่านะเนี่ย เพราะว่าดูรูปทรงแล้วเป็นเต่าอะนะครับเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เหมือนตอกอะไรสักอย่างในใต้นี้ แต่มองไม่ชัด นะฮะใต้นั่นนะ เห็นไหมครับพอเห็นไหมเอ่ยนั่นนะ นะครับเร็วนิดนึงอ่ะพอท่านคล้ายต่อ นะครับว่าสิบสี่นาทีแล้วไม่รู้ลงได้ป่ะ ก็เนื่องจากที่ไปส่งของให้ไม่ได้วันนี้เพราะว่าอย่างที่ผมแจ้งลูกค้าไปนะครับน้ำท่วมเดี๋ยวจะมีภาพลงให้ด้วยบางท่านก็น่าจะเห็นแล้วนะในข่าวนะครับออกข่าวมั่งอะไรมั่ง นะฮะหรือว่าไลฟ์สดไลฟ์อะไรที่ เขาแชร์กันต่อต่อมา ที่เขียนว่าเทพาครับ ลำไพเทพานะ ท่านเห็นมุมสูงอ่ะโอ้โหแฟนเมียผมให้ดูนะ โอ้โหท่วมเหมือนกับอะไรเลยเราเพิ่งเห็นเหมือนกันเนี่ยไม่ได้ออกไปไหนครับผมส่วนมากขายของอย่างเดียว นะครับหน้าที่ส่งก็คือเมียเมียเป็นคนไปส่ง นะครับดูนะเนี่ยดู เก่าไหม อืม ได้ไหมดู อืม ทำไมถึงว่าได้เพราะว่าการเก็บงานเขาดีนะครับช่างเขาเก็บดี เพราะถ้าของปลอมไม่น่าจะอย่างเงี้ยไม่น่าจะเก็บละเอียดอย่างเงี้ยผมบอกได้เลย เพราะว่าทำไมเพราะว่าเราเจอเห็นมาเยอะครับพระปลอม นะครับ นี่ ดู ดูรอยเก็บงาน เห็นไหมฮะรอยตะไบ เก็บงานดูเลย สวยเลย คือละเอียดละเอียดมากงานละเอียดมากเลยนะ ดูต้องเร็วนิดนึงนะดูเลยคม สวย ก็คือเอาความชอบอะครับผมก็ไม่กล้าฟันธงว่าแท้ไหมถ้าผมมั่นใจว่าแท้จริงโอ้ผมคงไม่ขายราคาเท่านี้หรอกจริงไหมครับ แต่ว่าเราดูไม่เป็นนะครับผมย้ำเลยว่าผมดูไม่เป็นจริง นี่ โอ้โหให้ฟ้าผ่าตายเลยเอานะ นี่อุดกิ่งนะครับนี่ดูรอยตะไบ คนดูไม่เป็นก็คือดูไม่เป็นครับ แต่ว่าใจมันรักอะนะ ดูเดี๋ยสวยไม่สวยดูความเก่า อ่ะต่อไป ส่วนหลวงปู่ทวดนี่ก็อ่ะหลังหนังสือนะครับ ตรงนี้เป็นตัวทอทหารมั้งเนี่ย อุ้ย ยืด <coughs> นะครับ ใครชอบก็เอานะครับศรัทธาเคยได้ยินข่าวไหมครับที่ลุงคนหนึ่งโดนรถชนน่ะ <coughs> ขนาดห้อยหลวงปู่ทวดเห็นเขาว่าปลอมปลอมนะครับบารมีของท่านไม่ต้องห่วง นะอันนี้เราชอบนะเราเก็บไว้เอง เนี่ย เห็นเส้นคอไหมครับ นั่นสึกไปมั่งแล้วนะ ตอนที่ผมได้มาครั้งแรกโอ้ เอ่อลาขาวอ่ะที่เขาเรียกว่าอะไรเชื้อราขาวอ่ะเหมือนกับองค์เนี้ยฮะ อืม เห็นไหมฮะคราบราขึ้นอย่างนี้เลยนะ คราบราขึ้นอย่างนี้เลยเนี่ยแต่อันนี้เป็นสีออกเขียวๆราเขียวหรืออะไรไม่รู้แต่อันนี้เป็นราขาว นะครับราสีขาวเกาะหนาบึกเลย แต่ทำไมถึงเป็นสภาพนี้แล้วเพราะว่าผมเอาแปรงปัดครับเนี่ย เราเอาแปรงปัดนะฮะแปรง แปรงปัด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 เพราะผมอยากเห็นไงเพราะถ้าเราเห็นอย่างน้อยเราก็จะจำได้ ใช่ไหมครับพอจำได้ปุ๊บเราอาจมีโอกาสไปเจออีกไง นะถ้ามีโอกาสไปเจออีกแท้ไม่แท้เราขอให้ดูให้เห็นไว้ก่อน แต่ผมดูแล้วอื้อหือ เร็วการกดพิมพ์อ่ะปิ้นมาเลยอ่ะ อืม เนื้อแก่งแข็งด้วย นะครับดูข้างหลัง อันนี้แบ่งกันดูนะใครรู้ก็แนะนำหน่อยนะครับผมไม่เป็นจริงๆผมบอกตรงเลยไม่ตอแหลเลยนะครับ อืม เออพระท่านคล้ายพิมพ์จิ๋ว นะครับอุดกิ่งนิยมด้วย นี่ดูรอยเก็บสบายกัน งามกิ๊บเลยพระหล่อนะครับพระหล่อโบราณ นี่แต่นี้เป็นพิมพ์เหมือนพิมพ์แต่งด้วยนะ ถ้าท่านดูดีๆจะเห็นเลยครับพระหล่อจริง นี่ เห็นไหมฮะช่วงนี้เนี่ยช่วงขอบฐานตรงนี้เนี่ย พระหล่อนะครับเนี่ย เห็นไหม แต่มีรอยแต่งด้วยเหมือนแต่งองค์พระเหมือนเป็นเหมือนพระกิ่งอะนะครับที่เขาแต่งกัน เนี่ยเอาอย่างนี้แหละเนี่ย ชอบองค์ไหนก็บอกกันมาหรือมีภาพนิ่งลงนะครับเพราะว่านานแล้วเนี่ยสิบแปดนาทีจะยี่สิบนาทีแล้วนะครับ ผมเองก็ไม่รู้จะลงโพสต์ได้ไหมนี่ส่วนองค์นี้เนี่ย พ่อท่านแดงครับวัดศรีมหาโพธิ์ เนื้อว่านดูเลยไม่มีใครชอบ อี ดูอืมตะกรุด เห็นไหมครับ ที่ท่านโด่งดังในเอ่อหลวงปู่ทวดห้าแชะครับได้ยินใช่ไหมคงนึกออกกันนะ นะครับ เราแนะนำแต่สิ่งดีๆ ก็ย้ำอีกทีนะก่อนที่เดี๋ยวจะจบนะครับ ตะกรุดอาจารย์นอง สองดอกเนี่ยนะครับ ให้ดอกละแค่เออสิบห้าสิบหกนี่แหละขอสิบหกแล้วกันนะ นะครับขอสิบหกแล้วกัน เนี่ยขอดูเลยรอยเชื่อม นะครับ รอยเชื่อมอืม สุดๆไม่รู้จะพูดยังไง บอกไม่ถูกครับ เราก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะนะ นี่ดู เดี๋ยวจะมีภาพนั่นด้วยใส่ลงไปด้วยไม่รู้จะเพิ่มได้เปล่าเพราะนี่ก็ ถ้าลงโพสต์ไม่ได้ผมอาจจะ ลงอีกโพสต์หนึ่งนะนะครับเป็นภาพนิ่งอาจจะเขียนว่าเออ โพสต์หนึ่งนะโพสต์สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหนึ่งสอง เนี่ยมาดูเนี่ย ดูเลย นี่หลายจุดเห็นไหมครับ นี่ยุบเลยโค้ง นี่ ข้างๆยุบบุ๋มไปนี่เนี่ย เก่ามากนะครับเนี่ย ใครเป็นก็แนะนำผมทีนะ เพราะเพื่อนๆในเฟซก็ หลายท่านนะครับที่ เป็นห่วงก็ต้องขอบคุณอย่างมากเลย นะครับ ต้องเออขอบคุณจากใจเลย ขอบพระคุณมากนะครับ ทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะฮะ เอออุตส่าห์เป็นห่วง ก็อยากให้เรามีรายได้นะครับว่าถ้าแท้จริงก็หลายบาทเราก็รู้ละ นะครับ แต่ว่าเราดูไม่เป็น นะครับคือ เอาชอบคุยราคา จบถ้าแท้คือคุณทำได้เท่าไหร่ก็เรื่องของคุณทางนั้นนะครับเป็นความชอบของแบบนี้ นะครับ ส่วนนี้ก็เนี่ย ปิดตาเนื้อโลหะเก่ากัน ใครชอบทักได้นะ ดูนะครับเนี่ย ดูเลย อัดเร็วนิดนึงนะ สนใจก็ อันชิ้นไหนก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมดู เดี๋ยวดูจากภาพนิ่งนะครับเนี่ยส่วนอันเนี้ย ซับไฟหรืออะไรสักอย่างเนี่ยของพม่าเนี่ย หรือหินแก้วแก้วหนุมานนะครับเนี่ย ดูได้เลย ใครชอบทักนะครับนี่มีก้อนเดียว ส่วนตะกรุดก็มีแค่สองดอกนะครับให้ไปเลยดอกสิบหก ชอบทักมาหมดสองดอกนี้แล้วไม่มีราคานี้นะครับ ขอพูดเลย จากที่ตอนนี้ทุกวันนี้ขายสามกว่านะคนที่เคยซื้อผมจะรู้ว่าผมพูดจริงไหม นะครับก็อาจจะขึ้นเกือบหลักสีบ้างไม่แน่ใจนะครับอยู่ที่ว่าเจ้าของเขาขายเรามาเท่าไหร่ นะครับ ก็คืออย่างน้อยอยากขาดทุนเราอ่ะเพราะถ้าขาดทุนเราเราจะเอาทุนที่ไหนต่อนะครับหาสินค้าให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคน พยายามทำให้ดีครับอ่ะโอเคนะว่ายี่สิบเอ็ดนาทีเข้าไปแล้ว โอเคนะครับ ชอบชิ้นไหนสนใจทักได้นะครับบอกแล้ว ราคาแค่หลักร้อยนะครับหลักร้อยอยากหลักพันมีหมด ส่วนใครชอบปีลึกๆก็ นี่ ปีเก่าๆในปีสองหนึ่งแท้แน่นอน นะครับบอกได้เลย ของหลวงพ่อเอออะไรนะ นะครับอ่านดูได้เลย อ่านดูกันเอาเลยนะครับเนี่ย อ่านดูกันเอาเลยหนึ่งสองสาม อืมยังไง อ่ะอ่ะต่อ นี่องค์หนึ่ง คือผมชอบแบบปีเก่าๆลึกๆเก็บไว้นะ นี่ปีหนึ่งหกครับนี่ หนึ่งหกแล้วก็เหรียญเล็กๆนะครับอาจารย์ฟั่นอะไรก็มีหมด นี่เอาองค์นี้ก็มีอ่ะ นี่ อู่ทองครับรุ่นสอง อ่ะเปิดอู่ทองตั้งหนึ่งองค์อ่ะพระหล่อเช่นกันนะครับ ฟอร์มดีไม่มีตกครับผมนี่นิยมสวยเลย นะครับนี่ดูรอย การเก็บตะไบ นะฮะนี่อุดกิ่งนะครับกิ่งดังด้วย นะฮะชอบสนใจทักได้นะครับพระอู่ทอง นี่ นะครับอู่ทองเขียนเลย นะฮะอ่ะโอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับชอบสนใจทักได้นะฮะในกรอบนี้นะฮะ นี่แค่โค้งตรงนี้นะนี่ นะครับแค่โค้งตรงนี้นี่ จนถึงใบบรรทัดนี่นะครับแต่ช่วงนี้ของผมเองนะฮะแต่ถ้าชอบจริงก็คุยกันได้ นะครับของแบบนี้ ผมผมบอกแล้วแบ่งปันก็คือแบ่งปันจริงๆเราพยายามหาให้ทุกคนทุกท่านนะครับนี่เพราะเงินก็ยังมีอีกเนี่ย เต็มครับเยอะพระเยอะพระเยอะมากนะครับ เออผมถามนิดนึงถ้า ลูกค้าเห็นคลิปนี้นะครับ ดูให้จบแล้วก็ ช่วย แสดงความคิดเห็นที่ให้ผมทีนะ เพราะผมคิดว่าถ้าผมขายดีอ่ะผมเออพอมีทุนมีกำไรบ้างอ่ะ นะครับก็คือจะมอบหลวงปู่ทวดห้าสิบองค์นะครับ มอบให้กับลูกค้านะครับ คิดว่าใครที่ได้แล้วก็อาจจะไม่ได้นะครับพูดตรงๆเลย แบ่งให้แบ่งปันกันไปแบ่งให้เพื่อนๆกันนะ นะครับ เราแบ่งกันไป เป็นผู้ให้ยิ่งได้ครับเชื่อผมเถอะ ก็ ห้าสิบองค์เนี้ย ถ้าผมจะขอ ให้เห็นหน้าเลยดีกว่าเดี๋ยวจะหาว่าเราหลอกถ้าผมจะขออ่ะคือ ช่วยผมค่าส่งสามสิบบาทจะได้ไหม เพราะว่าถ้าห้าสิบองค์ค่าส่งสามสิบบาทสามสิบบาทมันก็หลายบาทอยู่นะครับ <laughs> จริงไหม นะครับเออเราก็ถามก่อนเลยตรงๆกันเลยนะครับ ยังไงก็แสดงความคิดเห็นให้นิดนึงนะถือว่าร่วมสนุกกันนะครับได้เห็นด้วยว่าเออท่านไหนยังอยู่มั่งมีตัวตนอยู่ไหมนะครับ เราไม่อยากเก็บตัวเลขเพื่อนไว้อย่างเดียวอยากเอาเพื่อนไว้ด้วยนะครับ เพื่อนที่ดีๆถึงไม่เคยเห็นหน้าบางท่านดีนะครับผมบอกได้เลย ความจริงใจโอ้โหเต็มเปี่ยมเลย นะฮะ อ่ะโอเคขอบคุณมากครับยี่สิบห้านาทีเข้าไปแล้วนะครับสวัสดีเห็นใน YouTube ช่องทางไหนๆนะครับ สนใจสินค้าเพิ่มเพื่อนนะครับในเฟซนะครับ จิรโรจน์ หลิ่มพิพัฒน์นะครับจิรโรจน์แล้วก็เว้นวรรคหนึ่งทีชอช้างรอลิงคำว่าชนนะครับเว้นวรรคอีกหนึ่งทีตามด้วยนามสกุลคุณเจอเฟซหลักผมแน่นะครับ หรือเบอร์โทรศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด ห้า เจ็ด ห้า สาม นะครับ เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนในไลน์ได้นะครับผม นี่ สองดอกสุดท้ายให้ไปเลยดอกละสิบหก นะครับ ก็ รอยเชื่อม เหมือนกันหมด เพราะเราได้สินค้าตามบ้านถามอยู่ที่ไหนอยู่โคกโพครับผม มาทำสวนอยู่แถวเอ่อลำไพนะครับ ลำไพนาทวี ก็ อืมไม่ไกลฮะบ้านเมียไม่ไกลจากวัดช้างให้แล้วก็ วัดทรายขาวนะครับ ไม่ไกลเลยบอกได้เลย ก็โอเคนะขอบคุณมากครับ อย่าลืมนะฮะ ช่วยแสดงความคิดเห็นที เพราะว่าห้าสิบองค์เนี่ยมันก็หลายบาทอยู่อะผมขอแค่ช่วยค่าส่งให้ผมอะคนละสามสิบบาท ใครที่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าเออเด็กท่านคิดว่าท่านได้ด้วยท่านส่งมาให้ผมผมพอได้ โอนจ่ายกับมั่วกันตัวกันแหละทีนี้นะ ขอให้ถามด้วยนะครับว่าใครได้บ้างแต่ถ้าได้อะผมจะทักไปบอกนะครับ จะบอกท่านนั้นท่านนั้นท่านนั้นไปว่าคุณได้เออ รบกวนช่วยค่าส่งสามสิบบาทนะครับรับรองสามสิบบาทเนี้ยคุณได้พระจากผมแน่นะครับ พระบ้านบ้านหลวงปู่ทวด นะครับโอเคขอบคุณมากครับ